ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการ cast เกมกับผม Nakgamer และไส้กุ้งนะฮะไส้กุ้ง and friend
ครับ สวัสดีครับผม
<laughs> วันนี้พวกเราจะสองคนนะจะมาลองทดสอบเกม EVOLVE นะฮะเวอร์ชัน Alpha ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้จะเล่นเป็น Medic นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจริงจังกันเลยฮะเรานี้
ใครแย่ง Trapper กูวะ
จังจริงจัง
ไม่มีใครแย่ง
ตังค์
ไอ้ตังเว้ย
Trapper ไอ้ตังแม่งเฮ้ยตังแย่ง Trapper ว่ะน่าเกลียดว่ะโหแซก
ไม่ได้แย่งเลย
โอ
ตัง้เล่นไปเนี่ยไอ้ Trapper เล่นไหม
เล่นเล่นเอาก็พอเป็นอยู่มั้งมั้ง
โอเค
มั้ง
มั้งว่ะ
ก็กลางเกาะให้ทันก็
มั้งว่ะ
ไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะเอาอย่างอย่างมากเจอตัวแล้วกลางให้ทันก็พอ
พอแล้ว แล้วก็แล้วก็ทำแบบแซกเว้ยวาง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 
แล้วก็ปะโยน Trapper รัว
trap อย่างเดียว <laughs> วางไปเรื่อยๆ เจอเจอเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้อะเออ
ๆโอเค
เล่น increase damage เหมือนเดิม
เราเล่นเป็น
อ่า
อุปกรณ์แหละ
กอเลียนว่ะกอเลียนเหมือน
กอเลียดอะ
คนเดิมฮะ
เดิมนะครับ
คนเดิมคนเดิม
กองแถบแอปเปิล
ส่วนส่วนพวก monster นี่แบบต้อง
มาแล้ว
sneak เก่งๆหนีให้ไว <laughs> คิดเร็วอะคิดเร็ว
คิดเร็วทำเร็วนะครับ
เยส แม็กกี้วออะไรสักอย่าง
ดูหุ่นยนต์ผมนะครับ
มันมีที่ให้หมาด้วยที่ใส่ของหมา
นั่นดิ
ที่ใส่ของมา
ดูดูดูครับหัวหาย
เอาใส่หัวใส่กุ้งมาใส่ฮะ
หาหาหัวใส่กัน
เต็มกระตัวละจังหวะนี้
เตรียมโดดฮะเตรียมโดด เอาผมเคลื่อนที่วิธีการโผ
โดด
โอ้
ระยะห้าสิบเมตร
ยัง
โดดเลยโดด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 
โดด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 
ไอ้แช่
โดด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 
โดดเอาโดดดิใส่กุ้งโดด อย่าอย่าป๊อตดิใส่กุ้งโดดดิ
โดดิโดดิ
ไอ้กุ้งโดดก่อน
ปาราดิโอ โอเคมา เจอรอยเท้า
โอ้โห
ตามทางไปเลย
ทำไปทำไปทำไป
หัวแล้ว
เฮ้ยนั่นจะเปล่าอ่ะไม่ใช่เหรอไม่ใช่นั่นสล็อต
โอ้ยอยู่ข้างหน้าป่ะ
ไม่ใช่นั่นสล็อต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่สล็อต
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วครับทางไหน
ทำไมเจอง่าย
ไอ้ระเบิดวางได้ตลอดทางเลยเหรอ
โหไอ้ไส้กุ้งไม่ตามหาเร็วมากอ่ะไป ให้ไวเลยครับทุกคน
ตึ๊ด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 
ตาม
เห็นแล้วมันเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยเหี้ยสล็อตตาม โอ้ย
มึงหนีไปมึงหนีไป
ผมโดนสล็อตจับอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสล็อตอะไรอ่ะ
มึงหนีไป
สล็อตแม่งกวนอ่ะ
หนีไปมึงหนีไป
เจอยังเจอยัง
ยังยังยังวิ่งตามนั้นตามทางตามทางไป
โอ้ยผมผมตาม
รีบไปจับรีบจับ
เออให้กูได้หานานๆหน่อย
เจอแล้ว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 
โอเคจับ
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนวะ
จ้างคิวตัวเองก่อน
โอเค
โอ้
โอเคกลาง
กลางละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มหน้าเลย ล้มแล้วครับล้มแล้วโอ้โหพลาดพลาดพลาดผมพลาดเองผมแม่งเป็นใจเอกกับมันอ่ะ ขอขอรบกวนชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ที่มีไฟ
เออไอ้แซกชุบหน่อยชุบหน่อย หมาช่วยชุบฉัน
กดมา
เออโคไว้โคไว้ก่อนโคไว้ก่อน
อะไรมาแล้ว
โอเค ผมขึ้นไปหาระยะข้างบนก่อน โอเคทุกคน
ติดแถบปะติดแถบปะ
โอเคผมผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่
เริ่มวิ่งแล้วมันเริ่มวิ่งแล้ว
โอ้ยหมา
โอ้ยหมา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 ฮิวหมากัน
หมาหมาหมา
มาห้ามตาย
พี่หน้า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 
ไม่เอาผมไม่เอากูนี่ฮัลโหล
เอา damage ให้แล้วเอา damage ให้แล้ว
โอเคนั่งละ โอ้ยเหี้ย
ฮิวให้ต้องอยู่ฮิวให้ต้องอยู่ เฮ้ย position พวกเราไม่ค่อยดีว่ะแป๊บแป๊บแป๊บ อยู่ไหนวะเห็นตัวปะ
อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยอีกอีกแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวหัวไอ้กุ้งไม่ยิงปืนด้วยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมากอหมดกอหมดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ให้เธอไป
เอ้ย กลับมาแล้ว เลือดเหลือสองขีด
เราเบรกเวอร์ทำ อยู่ไหนวะ โอเคผม slow ผม slow ให้
ดับ
ผมยิงไปแล้ว
วิ่งมันวิ่งไปหาหมาผมแล้ว
ลุดลุดลุด slow อยู่ slow อยู่
ยิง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 
โอเค slow slow แล้ว slow แล้วไป
ตาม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 
ตามตามตามอย่าอย่าให้หนีไปได้
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
นี่ไปแล้วไปแล้วผม slow มันไปรอบนึงอ่ะมันอาจจะช้าลงนิดนึงไป
ผมดักกัน
บาเรียผมยังไม่นี่เลย
ยังไม่ไม่ดักเลย
รีบ นั่นอะไร ไปไหนวะ
อยู่ไหนวะ หายไปแล้ว
หนี ไม่ใช่ ไปไหนวะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ไซกุ้งปล่อยหัวดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครติดเนี่ย
เอาแยะ เอาแยะเอาแยะไอ้เหี้ยนี่แยะ
เอาอีกแล้วเนี่ยไอ้ไอ้นี่อีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอกูเจอแล้วหรือเปล่าวะ
เจอเจอตามไปเลย
เอานั่นเหรอ
ฮิวเหรอฮิวเหรอฮิวเหรอ
โอเค
ไปเลยไปเลยฮิวอยู่ให้อยู่
อ้าวอยู่ด้านไหนเนี่ยด้านนู้นเหรอ
นู่นนู่นนู่น ไซกุ้งจับเล็งไว้เล็งไว้
จับไม่ได้
มันยังอ่อนแออยู่รีบรีบจับไป โอ้ยผมผมผมเจ็ตหมดเจ็ตหมดมันโอเค โอ้ยโอ้ยอีกแล้วเหรอ อย่าเล็งฉันอย่าเล็งฉันฮัลโหล
ยีมาระเบิดระเบิด ตาย
ตายตาย
ลาก่อย
ตายตายแล้วตายแล้วโอเคเรียบร้อยเคลียร์
จอก
เยี่ยม
เยี่ยมครับ
เยี่ยม
โอเคขออีกรอบนึง โอเคอยู่เมื่อกี้ผม
เอาไปเลยฮะ
เมื่อกี้ผมพลาดเองผมวาง position ตัวเองไม่ดีเกินไปด้วยแหละผมชอบจ้าเอกกับมันอะรอบนี้พลาดมากเลย โอเคแหละโอเค จะได้ฮะทุกคนทำดี
เย่
level up ละเย้ขออีกที
ทำแล้วเย่
เดี๋ยวรอถอน damage up ใหม่ <laughs> ลงไประเบิดมาตอนนี้
เฮ้ย snipe ผมเต็มแล้วทำไงดีอะ
ทำก็เต็มเลย
โอ้โหผมบอกเลยว่าไอเนี้ย
ต้องต้องทำให้ครบครับ
ไอเนี้ยเล่นง่ายสุดแล้วพี่ไอ
สไอเออ
เก็บเวลง่ายสุดละไอไอตัวเนี้ย
มาขออีกรอบหนึ่งฮะรอบนี้
เอสเอสเก็บเวลง่ายมากอะ แค่ทำ damage อย่างเดียวอะ แค่ทำ damage ด้วยปืนกับระเบิดก็ level up แล้ว
โอ้แต่ ไอ้เหี้ยแต่
โอเค
โอเคเลเวลสักสิบก็ก็ยังพอพอสู้ได้อยู่
ก็พอสู้ได้แต่ถ้าเป็นคาเคนเวลโหดนี่แบบโอ้โหยอมครับ
ยี่สิบขึ้นก็นั่นอ่ะเหมือนเหมือน
ก็หนักใจอ่ะ
น่าจะสามดาวแล้วอ่ะ
ยี่สิบยอมเลยครับ
จีจีฮะจีจีโนรี ไม่แต่ถ้าเป็นแบบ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 ที่ภูเขาเยอะๆอะแม่งถ้าเจอคาเคนนี่แบบตายพวกเราแม่งลำบากมากอ่ะ
ไม่ที่มันแคบไงแล้วโดน skill หลบยาก
ใช่แล้ว โหไม่แล้วภูเขาสูงแม่ง jetpack บินบินข้ามไม่ได้
เออคาเคนน่ะถ้าเกิดเป็นพื้นที่โล่งๆอย่างไอตอนด่านแดมตรงคอรีเลย์ตรงนั้นน่ะเราอยู่นานมากเลยนะเพราะที่มันโล่ง
เฮ้ยเอ้าเราไม่รู้ว่าเป็น monster ตัวไหนวะไม่บอกเหรอ
ไม่รู้
มันไม่บอก
ชิบหายละ
Invisibility
เหมือนมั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 นไอเนี่ยบั๊กไปนิดนึงอ่ะไม่ไม่ทันโชว์อ่ะไม่ทันโชว์แล้วเริ่มแล้ว
โอ้ไม่ไม่ไม่โชว์แล้วตัวไหนวะเนี่ยเราสู้กับตัวอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยตายละ ไม่ใช่ว่าตัว bug เหรอล่องหนได้อะไรอย่างงี้
ไม่ก็ผม เออตัวตัวบั๊กที่ผมได้อ่ะ คือตัวนั้นนี่รู้ป่ะไม่จบนะถ้าเกิดมันไม่ตาย
อ้าวแล้วแล้วงี้ทำไงมันตีไม่ได้ด้วยนี่
คือใช่แต่ที่ผมตายเพราะว่าผมวิ่งใส่ trap Assault เพื่อให้มันจบ
อ๋อ
โดน trap ทีเดียวตายเลย คือมันไม่มีเลือดด้วยไง
<laughs>
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้แต่โดน trap ทีเดียวตาย ผมเห็น trap วางอยู่ผมเลยวิ่งใส่เลยไม่งั้นไม่จบ
โอเคฮะเริ่มแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับกับการแข่งขันการล่า
ครับ
monster แห่งปี
หามันไม่เจอก็
พวกเรา
ต้องล่าต้องล่าแบบสมจริงไงไม่รู้ว่า
ไม่แปลกนะฮะตอนนี้
เออ
มอนตัวไหนอ่ะเออ
ใช่เออไงล่าแบบสมจริงไม่รู้ว่ามอนตัวไหนเออมาฮะ
มาดูว่าเขาจะได้ตัวละครลับ The Invisible หรือไม่
Invisible อ่ะ
<laughs> นี่คือ Dream Team ฮะนักล่าสมนักล่าปีศาจ
ตัวที่โหดมากครับ ไม่มีใครเห็นครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลย
เลยนะ
เฮ้ย เมื่อกี้คุณยนต์มาร้องเพลงเหรอ
เอ้ยร้องเพลงว่ะ
ครับทุกคนนะ ไซกุ้งเตรียมตัวทำหน้าที่นะฮะหัวพิฆาตไซกุ้งนักตามล่า monster โดดครับโดดโดด
ส่วนใหญ่คนจะเลี้ยวซ้ายลงไปด่านเนี้ยด่านแดมง่ายตรงที่ว่ามันรู้ว่าจะไปทางไหน
โอเคตาม
ไม่เห็น
พอค้าง
นกบินนกบินฝั่งนู้นนกบินฝั่งนู้นไป
ไว้รอบนี้
ไปก่อนเลย
เฮ้ยล็อกแป๊บกระตุก อ๋อกระตุกแอะ
ส่งหัวไซกุ้งมาแล้วครับผม
Trap out. Trap out.
หัวถึงไหนแล้วไซกุ้ง
ไม่เห็นอะไรเลย
รอบนี้มันหนีผมว่านะไม่เห็นรอยเท้าอย่างนี้
ตัวบั๊กปะเนี่ย
ว่าแม่งเดี๋ยว ว่า The Invisible แน่เลยว่ะผมอะ
นี่ไม่อะมันยังขึ้นนกนั่นอยู่ตกใจอยู่
เหรอเอ้ยไม่ไม่ขึ้นเว้ย The Invisible มีมีผู้ดัก
เฮ้ยเฮ้ย ให้โดนตลอดจ้า
ฮะเฮ้ยเจอเหรอเฮ้ยเอ้าล่วงมาแล้ว ไซกุ้งเจอยัง
ยัง
ไม่ใช่ช่วยผมก่อนแอะ
โดนอะไรเนี่ย
โดนสล็อตฆ่าตายวะ
ออกมานี่ดิครับน้อง
โอ้ย กรรม
ไปโดนอะไรสล็อตฆ่าตายวะ คนบ้าโดนสล็อตฆ่าตาย
ไปสู้กับสล็อตทำไมเนี่ย
ออกมา
ไอ้เหี้ยแอสซอลโดนสล็อตฆ่าตายมาจบเลย
ออกมา มึงอย่าไปสู้กับมันเสียเวลาออกมา
วิ่งแป๊บ
รอบนี้หาไม่เจอว่ะ
โอ้โห
ไอ้เชี่ยกูว่ามีสิทธิ์เป็น
โอ้
The Invisible นะเนี่ย
ตัว invisible เหรอชิบหายแล้วครับ
ร้องไห้เลย
มันไม่ใช่สล็อตอะไอ้คังคกยักษ์อะ เอ้ยปกติมันต้องมีรอยเท้าบ้างอะมันไม่มีเลยอะ
แต่กู ไม่มีรอยเท้าขึ้นเลยไงวะ
มันไม่มีรอยเท้าเลยอะ
Trap out!
เอ้ยปกติอย่างน้อยมันต้องมีรอยเท้าอะผมว่า
อันสิ เอาละครับเราสู้กับตัว Invisible Man ฮะ
Trap down!
เออแล้วความตลกของ The Invisible อะไรรู้รู้ว่าอะไร เวลาเดินเดินเงี้ย เวลากระโดดเงี้ยเสียงพูดมันเป็นเสียงคนด้วยพี่แนบ
Trap out!
What the fuck
เออมันเป็นเสียงมันบั๊กอ่ะมันเป็นเสียงคนอ่ะผมเคยเคยกดอยู่ แบบกดกระโดดเงี้ยมันเพื่อแบบเสียงคนอ่ะ
What the fuck
Putting down a trap!
ใส่กุ้งตรวจเจอปะ
Putting down a trap!
ไม่เจอเลยครับ
ผมว่า The Invisible แน่นอนอะตาเนี้ย
Trap on the ground!
แบบนี้ตังแม่งได้ achievement แน่นอนอ่ะดูดิ
กูได้ achievement แน่นอนครับ
ไม่เห็นมันกินอะไรด้วยนะ
Putting down a trap!
ใช่ไม่มีซากศพอะไรเลย
ใช่คือถ้าไม่มีอะไร คือถ้ามันอยู่ไปสักพักแล้วไม่มีขึ้นว่าเป็น step สองอ่ะ ผมบอกเลยว่า The Invisible แน่นอน
เรากำลังล่าตัวที่ไม่มีตัวตนเหรอเนี่ยให้ตายสิ
คือเขามันทำอะไรไม่ได้เลยตัวนั้นน่ะ คือมันจะกดตีอะไรไม่ได้ คือขนาดคนฆ่าทิ้งมันยังเด็ก
ไหนวะ มึงยิงอะไรนะ
ไอ้ไอ้ตังไอ้ตังมึงวางกับดักแถบไปเรื่อย
วาง ตอนนี้ก็วางอยู่เนี่ย
ถ้าวางไปเรื่อยๆมันจะจับได้เปล่าแซก
Don't ask me how it works.
ไม่วางไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันเหยียบอะมันจะตายเลย ถ้าเกิดเป็น invisible นะผมบอกเลย
โอเค งั้นต้องใช้พึ่งพึ่งแบบคนวางแล้วล่ะ
ถ้าเป็น invisible แล้วมันมันเหยียบระเบิดอะมันจะตายเลยแล้วก็จบเกมเลย
Okay, Doctor Death, stand still a minute.
แต่ถ้ามันทะลึ่งไม่เหยียบนี่ก็รอไปเลยอะไม่จบสักทีอะ
มันไปไหนหมดวะ
Trap down! Mammoth! Unless you need your batteries charged, do not engage. Trap on the ground!
ๆไปเลยเราก็เก็บ achievement ไปเรื่อยๆตั้งส่องหา
เออ
Birds in the air!
ไอ้ตรงนี้เจอศพเปล่าวะ เออ เจอศพแล้ว
เอามันมันตีอยู่เหรอ ใช่ศพปะ
ไอเนี่ยรถบินอะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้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 
เจอเหรอ
เจอเจอศพเฉย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
มีตัวตนปะมีตัวตนปะ
มันไม่มีตัวตนไม่มีตัวตน
นี่ไง
ฆ่ามันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิบหาย
เรียบร้อยเป็นไงกูยิง The Invisible ตาย
อ้าว Invisible Man ชนะว่ะ
ตาย
ทำไมชนะวะงง
ๆไอ้เหี้ย
คือคือมันเห็นเว้ยมันไอ
ไม่เราเราเซตไอ้นี่ไว้อะเซตเอ่อ
หลัง เออ
monster ไว้
ก็เอออันแรก monster อันสอง trapper ป่ะ
hunter เอ้ยไอซาวดิ
ต่างนึงนะ
มันแทง
เอาเอา เอาแคกไหมครับ เห็นไอ ตลอดไหม
Hey, Maggie,
มา
when you bought Daisy,
ปะ ลุย
what did you think you'd be using her for?
ถ้ามี ตังทำไงวะตัวทำ damage หลักไม่อยู่
Not this.
แล้วไม่แล้วไม่ใช่บอทด้วยไง
That's what I figured.
มันยืนเฉยๆ อ่ะ
Factor was a rough colony, violent.
ทำทำเดือดร้อนแล้ว
Once I had Roova here,
เนี่ย แล้วเป็นอะไร ประเด็นเจอตัวอะไรคาเคนวะ
no one me.
It's sort of nice. She probably would have spent her life barking at people.
ไว้อะไรสาม
สามคนไหวไหม
Now she gets to hunt, really be part of a pack.
น่าจะไหวอยู่
Can tell she likes it.
ลองดูแล้วกัน
เรา damage หลักไม่ อยู่กับปัญหา
Yeah, I never thought about
ลำบากตรงที่ไม่มีทำ damage นี่ แหละ
whatever else. This isn't boring.
คือจริงๆถ้าอย่างเงี้ยไม่ไม่มี
No, it is not.
Trapper ก็ได้เป็นแอคเซาแทนน่าจะง่ายกว่า
เออ
โอ้โหอีโวสิบสามสามร้อย
ไปเลย โอ้ย
Trap on the ground!
ตักไม่อยู่จริงด้วย
Trap down!
แต่กูไอ้ไอ้สู้แขกแขกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไป
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Trap down!
ไอ้แซกนำไปเลยเดี๋ยวพี่ตามพี่ตามหลังอยู่
เฮ้ย
เจอตัวปะ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้โหย
There's an albino here.
โอ้ยโอ้ ย what the fuck
What the fuck man โอ้ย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 กบบ้าอะไรวะ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะ
เอ้ยเจอแล้ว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  โอ้ยแต่มอนเยอะมากอ่ะ
ผมไม่เอ้ยเฮียผมโดนกบไล่ผมโดนกบไล่โอ้ยใครไปปลูกกบวะ
วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปพี่วิ่งไปหามอน
เจอไหม
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างล่างอ่ะเอาหายไปแล้วนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เออบวกไปเลยบวกเลยเดี๋ยวพี่พี่ฮิวอยู่ โอ้
Kraken's here!
ไปไหนวะ
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
Please!
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
เอา ล้มเร็วจังวะ
Left!
วิ่ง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 
โดน
Black!
โดนหนอนแทก
Incoming! On first aid duty!
ไอ้แค่อยู่ไหน
โอ้ย โอ้ยระยะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
หายไปไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันเล็งกูเนี่ยไม่ต้องถามอยู่กับกูเนี่ย โอ้ยอย่างแรงครับน้องไปแล้วครับ
It's up! Trap ready.
เดี๋ยวนะฮิวทีฮิวที
Med gun ready! Where's our medic?
โอ้ยล้มแรงมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
I'm wounded!
ฮิวฮิว ฮิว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 ทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหมไป
Trap worked!
ฮิวไปฮิวไปฮิวไป
Free!
โอ้ยมันหลุดแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนวะ
Okay, on the trank gun.
เห็นตัวไหม
ตัวแล้ว
ตัวแล้วตัวแล้วไปไปไปตามไฟกุ้งเลยนะ
ไปไหนวะ ไปกุ้งนำหน่อย ต่างแม่ง เอ เอฟ เค ว่ะ
Trap work!
Report นะ report
report หน่อย
หายไปเลย
Mammoth, unless you need your batteries charged, do not engage.
เตะมันออกจากห้องได้หรือเปล่า
ตัวละตัวละ
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
That Visual on the monster. It's about, I don't know, hard to gauge out here. It's far.
เห็นตัวแล้วแต่ว่าไปจับไม่ได้
Tranq gun ready.
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้โคตรเร็วเลยอะ
ปีนไปแล้ว
หนีเร็วมากไอ้ตัวเนี้ย
ขาเค้นมันหนีเร็วอะ
คือจริงๆไอ้ตังอยู่อะทำ damage ทัน
แต่ลากกันสามคนลำบากว่ะ
We didn't catch
stage สองโคตรไว
ตั้งแต่สองแล้วอ่ะชิบหายแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า
มันกินเร็วมากอะคาเคนอะ
ก็มันบินได้ไง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ฮิวไปตู้เลยตู้เลย
เอาของให้หมดก่อน
ก่อนไม่มีก่อนไม่มี
Lightning strike!
เราเนี่ยสไตล์ลบแล้ว
We go to the arena! Medgun ready!
เอ้ยไอ้แซกอยู่อยู่นอกระยะการฮิวไอ้แซกอยู่นอกระยะการฮิว
โอ
I'm hit!
้
ไอ้แซกอยู่นอกระยะการฮิว ไอ้แซกลงมาข้างล่างไอ้แซกลงมาข้างล่าง
I'm down! Help!
โอ้ยมันพี่บินไม่ได้ลง
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
อ๋อผมล้มผมล้มแล้วไอ้นี่มันหายไอ้ที่ครอบอะ
มาข้างล่าง ไอ้แซกอยู่ไหนตายยัง
ลุกมาแล้ว
รอหน่อยรอหน่อยตามไม่ทัน
ผมล้มผม
jetpack หมด jetpack หมด มันไปไหนแล้ววะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตามมาอยู่ คือผมล้มแล้วที่ข้อมันหายอ่ะ
ผมวิ่งตามไม่ทันอ่ะตอนนี้ผมอยู่นอกระยะแป๊บนึงตามอยู่ตามอยู่ คาเคนล่ายากมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไอ้ตังไม่อยู่ไงพี่
มันไม่ทำ damage อ่ะไม่มีคนทำ damage
มันไม่มีคนแทง
Watch the plant.
คือผมต้องมาแทงไงแล้วพอ
ไอชิบหายผมโดนกัด โอ้ยตายตายตายผมตายแล้ว โอ้รอดแล้วผมรอดแล้วโอเค
โอ้ยเที่ยกูยิงโดนได้ไงว่ากูยังสงสัยตัวเอง
ผมตามไม่ทันนะครับทุกคนอยู่ระยะไกลเกินไป
คือไม่ตามตอนนี้ก็ stage สามแน่นอนอ่ะ
รีบตามรีบตามโอ้โหมันทำ damage ไม่ได้เลยอ่ะ
แค่ไอ้ตังไม่เสร็จ
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
Okay, on the trank gun.
ผมทำ damage อยู่
ไอ้ไส้กุ้งต้องไปแทงแทน
ไอ้สไตล์โอ้โหล้มมาเนี่ย
Trapped ready.
โอ้ยมาเล่นผมมาเล่นผมมาเล่นผม
I'm hit! I got the megalite!
ไอ้ยอยากให้ผมล็อกโอ้ยชิบหายอีกแล้ว
โอ้ยใช่ไหม ล้มแล้วล้มแล้วตายแล้วหลบหลบหลบ ใส่กุ้งใส่กุ้งมา
ไอ้ตังเอง
โอ้ยผมอยู่นอกระยะการฮิว ใส่กุ้งถอยใส่กุ้งถอย รอไอ้แซกก่อนรอรอปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนไปก่อนรอไอ้แซกเกิดรอไอ้แซกเกิด
เออเออไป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 
ตามไม่ได้ตามไม่ได้รอไอ้แซกเกิดก่อน ลำบากอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีคนทำ damage เลย
มันไม่มีคนแทง มันคือหลักๆคือไม่มีคนแทงไง คือจริงๆอ่ะไอ้ตังอ่ะต้องแทง คือมันต้องมันต้องมีคนดึงความสนใจ
ไปไปกันไปกัน
มันต้องคอยตามห่างๆเรื่อยๆอ่ะ ต้องคอย spot มันไว้อ่ะ
ไอ้แซกไอ้แซกกุ้งไปไหนเนี่ย
ผมกลับไปนั่นดีกว่า
ให้ผมตาย
รอรอนั่น
คือต้องคอยมันต้องคอย spot เรื่อยๆถ้าไม่ถ้าหยุด spot ปั๊บคือจบเลย
มันไปอยู่ระยะไกลมากแต่เราสู้ไม่ได้อะไม่มีคนไม่มีคนฮิวไม่มีคนแทงอะ
พี่ไม่อยู่ใกล้ผมดีกว่าเดี๋ยวผมอินวอล์ฟ
คือคือไอ้ตังมันถ้าไม่เล่นก็ออกไปดิวะ
เออมันมันนั่นเสิร์ฟอยู่ต่อ
เอาเป็นบอร์ดก็ยังดีแม่งอย่างนี้เล่นไม่ได้นะเว้ย
ได้ไงบอทมันไม่บอทมันทำอะไรอ่ะ เออ
ได้ยินเสียงระเบิดอะ
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว บอทมันเป็นกลายเป็นบอทละ
โอเคก็ดีครับจังหวะนี้อย่างน้อยก็มีคนทำ damage วะแซกเกิดยัง
ไอ้งั้นผม take over bot นะ
เออเอาบอร์ดไปเลย
เทคโอเวอร์บอร์ดไปก่อนเลย
เฮ้ยแต่ให้ Trapper เป็นบอทโอเคเหรอวะ
ไม่ตอนตอนตอนหลังตอน
ไม่ไม่ไม่อย่างน้อยผมเป็นบอทดีกว่ามั้ง
ตอน คือตอนหลังอะแท็บ Trapper มันไม่มีสำคัญมันไม่สำคัญไงตอน
ตามเลยตามเลย
Albino!
หลัง
Monster loves these.
ไปนำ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 
ตามเลยตามเลย
เลยเหรอ
ใส่กุ้งนำ ตามหามาให้เจอ
ได้ยินเสียง
Reaver pack!
ยังไงนั่นนั่นไงนะ
Okay, on the drink gun! Drink it!
ไปนั่นอ่ะ
ไปไหนแล้วไปแล้วเหรอ
มันเดินมันเดินไปตรงแม่น้ำอ่ะ
จับมันจับมันอย่าให้หนีไปได้ เฮ้ยสปอร์ตเป็น Trapper มันไม่ทำมันไม่ทำมันนั้นอ่ะ ไล่เจอไล่เจอ
เฮ้ยระวังระวังมันไปมันไป นั่นนะ
Okay, Doctor Death, stand still a minute.
มันอ้อมไป นั่นอ่ะ กำลังเสียวอยู่ผมว่าไปกัน
เฮ้ยมันไม่ ผมว่าไปการ power relay ไหม
ผมว่าไปกัน เออผมว่าไปไปไปเขาเลยเลยมันอ้อมอยู่
ปากลับไปการ power relay ดีกว่า
Firing on a predator!
User left your channel.
ไอ้แซกอยู่ไหนวะ
เดินไปอยู่
ยังไงเราเราตามไปไม่ทันอยู่แล้วเดี๋ยวมันวิ่งเร็วอยู่ดีเดี๋ยวมัน
ผมเจอรอยมันปล่อยระเบิดอะ
User joined your channel.
โอ๊ย
เอาเฮ้ยชิบหาย
หาย
โอ้โห เดี๋ยววะ
มันอยู่แถวๆเนี้ย
ผมไปหา position
Killing something! Won't take a minute.
เดี๋ยวผมหา position หลบก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมหานั่นด้วยเวอร์ชันวาง
วางวาง
นั่นไงอยู่ใกล้ๆแล้ว
ไอ้แซกไปวางระเบิดรอบ power relay
โอ้ยเชี่ยกดคิว
เออ
I'm on the med gun!
ขอบคุณมากขอบคุณมาก sneak อยู่ sneak อยู่
ที่หน้ามาเลย ผมยิงบอลให้อยู่
โอเคโอเค ผมแม่งหาที่ซ่อนก่อน
ผมไปช่วยเชนสเตซี่ก่อนนะอย่างน้อยมันก็สามารถรอตัว
ชุบอยู่ชุบอยู่ผมชุบผมฮิวอยู่
เอ้ยไปฮิวไอ้ไปฮิวแซกเลย
แซกอยู่ไหนวะ แซกอยู่ไหน
โอ้ย
โอ้พระเจ้าแมน ผมล้มเลยอ่ะพระเจ้าอ่ะโคตรบ้าพลังอ่ะ ไปไปไป
พี่นากดฮิวโมฮิวโม
ผมกดกดไม่ได้คนกดไม่ได้ผมล้มผมตายแล้ว
ชิบ
ยืนถ่วงยืนถ่วงเลย ยืนยืนแต่ฉันยืนล่อไปตรงกลางวงนั่นน่ะเขาวางเขาวาง
ถอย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 
วาง มันถอยอยู่มันถอยอยู่
อ้าว
โอ้ย
โอเคผมลงละ
ลงไปนอนเลยว่ะถ้าเมื่อกี้เฮียแรงมาก
ผม drop ใหม่แล้วผม
โอ้ย
drop ใหม่แล้วโอ้ย cutscene เลยนักหนาวะลงมาได้แล้วเฮ้ย
เออ ต่อแป๊บ
ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วรอแป๊บผมเกิดแล้ว
ไม่ยังมี sentry อยู่แถวนั้นอ่ะยังพอช่วยได้
อุ้ยไอ้เชี่ยโดนได้ไงวะ
ตายปะแซก
Big guy's gone!
ไอ้แซกเดี๋ยวเดี๋ยวสิงร่างทัปเปอร์
มันไม่เห็นอ่ะเนี่ย
Down one robot!
ผมไอเทคโอเวอร์บอร์ดมานะ
อ่ะฮะเทคโอบอทเลย
User joined your channel.
แต่ sentry ผมช่วยยิงอยู่
Bird!
I am you.
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอยู่ไหนวะ
ที่ผมพาหมดยังวะยังไม่หมดยังไม่หมด
ไอ้เชี่ยไม่ทัน
ไม่เป็นไร
มันหนีไปไหนแล้วเหรอ
User in your channel timed out.
นู่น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 
One sedated monster coming up!
ยิงไปเรื่อยๆยิง ไปเรื่อย
slow slow slow
โอ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรที่สไตล์เนี่ยเนาะรอด
Like that!
ทำ damage ทำ damage ไอ้เหี้ยเดซี่แทงอยู่เดซี่แทงอยู่
Your channel.
ๆสีแดงสีแดง
เดซี่แทงอยู่ให้เดซี่แทงไปไอ้แซกออกไอ้แซกออกไอ้แซกออกไอ้แซกมา
โอ้
ไอ้แซกออกจากระบบออกมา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 ชิบหาย
โอ้แม่งเลย
I'm hit!
ไอ้เหี้ยฮิวสู้ไม่ได้อะ
ท่านี้โคตรเหี้ย
ตายหมดแล้วเหรอ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว พี่พี่วิ่งไปวิ่งไปตรงตรง sentry ผมอ่ะผมวางไว้รอบๆนั่นอยู่เออ
เชี่ยมันกินอ่ะ
โหมันกินว่ะ
ไม่กินท่วมก่อ
วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งวิ่งวิ่งวน
ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วิ่งวนให้มันไปโดนแถบ
ไม่ได้อะไอ้เหี้ยไม่ได้อะ กูสิงเอซี่ไม่ได้
ตีขี้โกงมากเลย
เราพลาดตรงไอ้ตังมันออกไปจากเกมนั่นแหละ
เดซี่ เดซี่หนีไป
เดซี่ทำหน้าที่ของแกเดซี่
เดซี่หนีไปเดซี่
เดซี่ เดซี่ขยับเดซี่นั่นแหละ ไม่เดซี่หนีเราเดซี่เดซี่วิ่งเดซี่วิ่ง
ไม่เดซี่ไม่เดซี่ เดซี่ไม่ต้องหนีนะ
เดซี่ลบเร็วเดซี่กระโดดไม่เดซี่เดซี่
ไม่
โอ้เกือบชนะแล้วนิดเดียวมันเรื่องมันเหลือนิดเดียวเองอะเห็นป่ะไอ้แซคมาตอนท้ายอะ
เออมาตายแล้วอ่ะไม่ท่าตีมันอ่ะไอ้ท่าจับตีมันโคตรแรงเลยอ่ะ
ไม่ไหวอะ
ตายเพราะท่าตีมันอ่ะเซ็งมากอ่ะ
ความจริงอะเราสามารถ
คือจะฆ่าตายแล้ว
เราสามารถเก็บมันได้ตั้งแต่ตอนแรกเว้ยแต่ถ้าไม่ไม่มีคนแทงว่ะ
ใช่ ไม่มีคนแทงเราจับได้ตั้งแต่แรกแล้ว
ยอมจริงรอบนี้ยอมยอม โทษไอ้ตังครับ
จริงๆไม่โหดมากยังไม่โหดเท่ามิสเตอร์แพนด้ายังโอเคอยู่ สู้ได้อยู่นะไม่โหดเท่ามิสเตอร์แพนด้ามิสเตอร์แพนด้าลงใส่ มิสเตอร์แพนด้าลง Lightning Strike แม่นมากอะผมยอมเลยอ่ะ
ลงเทียวตายฮะ
ไม่ไม่มิสเตอร์แพนด้ามันโดนบ่อยมากไอคนนี้ลงไม่ค่อยโดนอ่ะ
ลง ใช่หลบลองหลบได้หลายรอบ
คนนี้ เออ
ไม่เหมือนมันจะเล่นสายพุ่ง
มิสเตอร์แพนด้าโดนทุกช็อตอ่ะ มิสเตอร์แพนด้าแม่งลงโคตรแม่นอ่ะผมยอมเลยอ่ะ
เออยอมจริงอันนี้โอเค
อินไว้ได้ป่าวะ
ก็ถือว่าโอเคแหละรอบนี้
หรือจะ
เออ
จะจะเล่นต่อป่ะหรือไม่ต่อ
ก็ดู stat ก็ พอแล้วล่ะเดี๋ยวผมไปทำงาน
อ๋อโอเคโอเค
นี่คือแบบนี่คือดู map เนี่ยคือเราไล่กันสามคนอะ
ใช่ใช่
ก็โอเคเนาะก็ถือว่า สู้กันสามคนได้เท่านี้ก็โอเคแล้วแหละ
พอได้ ยิ่งชนะเรื่อยๆถ้าเกิด
ถ้าความจริงอะ
ชนะแต่แรกเลยถ้าเกิดตีที่อยู่
ความจริงอะถ้าปล่อยปล่อยให้เป็นบอทตั้งแต่แรกอะจะโอเคเว้ยเข้าใจปะ
ได้ไง
ใช่